สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ราคาทองวันนี้ ราคาทองวันนี้ สิบ ธันวาคม หกสี่ สำหรับราคาทองคำประจำวันที่ สิบ ธันวาคม หกสี่ คงที่ เมื่อเทียบกับราคาสุดท้ายของวันที่ เก้า ธันวาคมที่ผ่านมา โดยทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในประเทศ ราคารับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นแปดพันสองร้อย บาท ขายออกที่บาทละ สองหมื่นแปดพันสามร้อย บาท ตามข้อมูลล่าสุดจากเว็บไซต์ของสมาคมค้าทองคำเมื่อเวลา เก้านาฬิกายี่สิบสามนาทีที่ผ่านมา ขณะที่ราคาทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่ราคาบาทละ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท สามสิบสอง สตางค์ และขายออกที่ราคา สองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท ส่วนราคาทองคำโลกหรือ Gold Spot อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ สรุปราคาทองคำวันที่ สิบ ธันวาคม สองห้าหกสี่ ประกาศครั้งที่หนึ่งทองแท่งรับซื้อบาทละ สองหมื่นแปดพันสองร้อย บาท ขายออกบาทละ สองหมื่นแปดพันสามร้อย บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท สามสิบสอง สตางค์ ขายออกบาทละ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท อย่างไรก็ตามราคาทองวันนี้คงที่ไม่มีการปรับขึ้นหรือลงเมื่อเทียบกับเมื่อวาน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามท็อปปิก ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ